สะโพกติดกำแพงนะแล้วค่อยๆเอนลำตัว แล้วดัน ลำตัวให้สะโพกติดกำแพงนะ ใครที่ตึงมากจะไม่ถึงสะโพกไม่ถึงพื้นไม่เป็นไรนะหลังบนหลังกลางหลังล่างไม่มีช่องโหว่นะคะให้พยายามดึงสะดือกับกดหลังล่างลงนะ ให้หลังเราแนบพื้นทั้งส่วนนะคะ จะได้ไม่ปวดหลังนะคะ เอ่องอเข่าเล็กน้อยได้นะคะแต่พยายามเหยียดให้ตึงให้ได้มากที่สุดเนาะ ยกแขนออกเป็นแคนตัสอาร์มนะคะ งอแล้วเหยียด แล้วดึงปลายเท้าขึ้น งอแล้วเหยียด ใครที่ตึงมากทำแค่นี้ก่อนก็ได้นะคะทำสักห้าถึงสิบครั้งค่ะ ค้างไว้ห้านาทีสิบนาทีก็ได้ค่ะงอแล้วเหยียด งอแล้วเหยียด ใครไม่ได้ค้างไว้แบบนี้เลยค้างไว้สักสามถึงห้ารอบลมหายใจท่านี้ก็ตึงมากแล้วสำหรับคนที่ตึงมากเนาะสำหรับใครที่ไปต่อไหวกับตัวเนาะเอามือจับปลายเท้าหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆดึงข้อเท้าเข้าหาลำตัวค่ะ ค้างไว้สามถึงห้ารอบลมหายใจ กลับมาค่ะเปลี่ยนข้างค่ะงอ แล้วจับข้อเท้าเหยียด ดึงปลายเท้าเข้าหาลำตัวนะ ดึงเข้ามาจนสุดความรู้สึกที่ตึงที่สุดนะถ้าไปได้ต่อเราก็ ค่อยๆเพิ่มการดึงเพิ่มเข้าหาลำตัวนะ คลายค่ะ ทำเหมือนเดิมงอจับข้อเท้าแล้วดึงเข้าหาลำตัวเหยียดเท้าพร้อมๆกัน ใครไหวก็ดึงที่ส้นปลายเท้าไปเลยก็ได้ ก้นไม่ลอยนะพยายามก้นติดกำแพงไว้นะค้างไว้เท่าที่เราไหวคลายค่ะสลับอีกข้างค่ะ งอแล้วดึง ถ้าจับที่ปลายเท้าเนี่ยจะตึงเพิ่มนะ สามถึงห้ารอบลมหายใจ คลายค่ะ วิธีการทำแบบนี้จะทำให้เราไม่ปวดหลังนะคะถ้าเรานั่งทำหรือยืนทำเนี่ยจะมีโอกาสที่หลุดลงหลังได้ค่อนข้างเยอะนะท่านี้ save หลังค่อนข้างดีนะคะ เส้นหลังขาจะได้ยืดนะท่านี้นะ คลายค่ะ งอแล้วยืด เอาเท่าที่ไหวนะคลายกลับมาค่ะ เบรกปลายเท้าจะได้ช่วยให้ เอ่อ เลือดลงมาเลี้ยงสมองได้ด้วยเนาะ เอาค่ะซ้ายข้างงอเข่าขวาค่ะ หายใจเข้า ส้นเข็มในท่านอนเนาะหายใจเข้าค่อยๆเอาฝ่าเท้าเลื่อนตาม กำแพงเข้าหาลำตัวนะแล้วเอามือ ประสานกันที่หัวเข่าค่ะค่อยๆเดินส้นเท้าเข้าหาสะโพกนะเอาเท่าที่ไหวเลยนะ ค้างไว้สาม สอง หนึ่งท่านี้ช่วยกล้ามเนื้อสะโพกกล้ามเนื้อขาทุกข้างทุกส่วนเลยนะทีนี้ขาขวาพาดหัวเข่าซ้าย และเอา ปลายเท้าค่อยๆเลื่อนลงมาตามกำแพงนะเอาเท่าที่ไหวแล้ว สอดแขนไปประสาน มือที่หัวเข่าซ้ายค่ะ กดสะโพกเข้าหาลำตัวนะเอ่อกดสะโพกให้ติดพื้นด้วยนะ ค้างไว้สามถึงห้ารอบลมหายใจ คลายค่ะ อีกสักสองรอบค่ะ เลื่อนปลายเท้าลงแล้วดึงหัวเข่าขวาเข้าหาลำตัวให้ได้มากที่สุด ค้างไว้สามถึงห้ารอบลมหายใจส้นเข็มในท่านอนจะช่วย save หลังเพิ่มนะคะสำหรับมือใหม่นะที่อยากได้ความยืดตึงนะ กล้ามเนื้อหน้าท้องได้ทำงานด้วย คลายค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ พยายามเดินส้นเท้าเข้าหาสะโพกซ้ายให้ได้มากที่สุดนะคะ มัน save ค่อนข้างเยอะนะสำหรับการทำใช้กำแพงช่วยเนี่ย หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆคลายค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะหายใจเข้าลึกหายใจออกเอาขา ซ้ายพาดหัวเข่าขวาแล้วค่อยๆเดินส้นเท้าเข้าหาสะโพก เดินส้นเท้าไต่ตามกำแพงเข้าหาสะโพกให้ได้มากที่สุด สอดแขนประสานกันที่หน้าหัวเข่าขวาค่ะแล้วดึงหัวเข่าขวาเข้าหาลำตัว ค้างไว้สามถึงห้ารอบลมหายใจ ค่อยเดินเท้ากลับขึ้นไปค่ะคลายค่ะเปลี่ยนข้างค่ะ แล้วตะตุ่ม ขวาพาดหัวเข่าซ้ายแล้วค่อยๆเดินเท้าซ้ายเดินไต่กำแพงลงมาและสอดแขนเข้าไปประสานกันที่หัวเข่าซ้ายค่ะพยายามดันส้นเท้าเข้าหาสะโพกให้ได้มากที่สุดแล้วดึงหัวเข่าซ้ายเข้าหาลำตัวค่ะค้างไว้สามถึงห้ารอบลมหายใจค่ะ คลายค่ะค่อยๆเดินเท้ากลับไปค่ะเหยียดขาสองข้างขึ้นให้ตึงขึ้นหาเพดานให้ได้มากที่สุดหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆทีนี้เราจะค่อยๆเดินเท้าขึ้นหาเพดาน เราค่อยๆยกสะโพกขึ้นเอามือ ประคองที่ด้านหลังนะคะ เราจะยืนด้วยหัวไหล่กันเนาะหายใจเข้าหายใจออกค่อยๆเดินเท้าขึ้นหาเพดาน ใครไหวแค่นี้อยู่ค้างแค่นี้ได้นะคะทิ้งน้ำหนักไปที่หัวไหล่ในการรับน้ำหนักนะไม่ใช้มือในการรับน้ำหนักนะคะ ใช้หัวไหล่นะคะไม่ใช้ลำคอในการรับน้ำหนักนะค้างไว้สั่นห้ารอบลมหายใจ ใครไหวไปต่อนะคะ เตะขาซ้ายเข้าหาลำตัว ข้ามศีรษะไปเลยใครไหววางที่พื้นได้วางไปเลยนะคะใครไม่ไหวไม่เป็นไรค้างไว้สามสองหนึ่งเปลี่ยนข้างค่ะ ข้างขวาค่ะ อีกขาข้ามศีรษะไปเลย พยายามให้ฝ่าเท้ายังติดกำแพงอยู่นะฝ่าเท้าซ้ายน่ะ สามสองหนึ่งคลายค่ะขออีกสองครั้งค่ะ หายใจเข้าเตะข้ามศีรษะไป หายใจออกกลับมาตรงกลางหายใจเข้าขาขวาเตะข้ามศีรษะไปหายใจออกกลับมาตรงกลาง หายใจเข้าเตะข้ามศีรษะไป หายใจออกกลับมาตรงกลาง หายใจเข้าเตะข้ามศีรษะไป หายใจออกกลับมาตรงกลางค่ะ ใครไหวไปต่อนะหายใจเข้าค่อยๆส่งขาสองข้างขึ้นหาเพดานแล้วดันสะโพกขึ้น หาเพดานเยอะๆ ใช้มือประคองหลังช่วยนะเหยียดขาเป็นขึ้นตรงชี้ขึ้นหาเพดานค่ะค้างไว้สามถึงห้ารอบลมหายใจ เก็บค้างที่กดไว้นะค้างไว้ คลายค่อยๆวางขาลงที่กำแพงค่ะแล้วค่อยๆ คลายมือออกจากสะโพก วางสะโพกลงที่พื้นค่ะ หายใจเข้างอเข่าฝ่าเท้าประกบค่ะ และเอามือจับดันหัวเข่าให้เข้าใกล้กำแพงค่ะ กดเข่าหากำแพงค่ะขึ้นเหยียดขาขึ้นหากำแพง หายใจออกงอเข่า มือดันเข่าเขม่าท้องกดหลังแนบพื้นค่ะหายใจเข้าขึ้น หายใจออกลดขาฝ่าเท้าประกบดันเข่าหากำแพงค่ะ เข้าขึ้นอย่าลืมเขม่าท้องนะเดี๋ยวไม่ได้ประโยชน์เลยนะถ้าวันนี้นะหายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง หายใจออกลง มือผลักเข่าดันเข้าหากำแพงนะ หายใจเข้ายืดขาขึ้น หายใจออกงอเข่าดันแยกเข้าหากำแพง หายใจเข้า ดันขาขึ้น หายใจออก ลงฝ่าเท้าติดกันไว้นะ ดันหัวเข่าเข้าหากำแพง มือกับเข่าดันเท่าที่ไหวนะหายใจเข้าขึ้น ผ่อนลมหายใจค่ะหงายฝ่ามือไว้ข้างลำตัวค่ะ ค้างที่กำแพงสักครู่สักสามถึงห้ารอบลมหายใจค่ะผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ ทีนี้เอา ขาซ้ายพาดกำแพงนะขาขวาวางที่หัวเข่าซ้าย แล้วค่อยๆยกสะโพกขึ้น เอามือจับที่หัวเข่าขวาดันเข้าหากำแพงนะ มือซ้าย ขนานกับพื้น หายใจเข้าหายใจออกลึกๆค้างไว้สักสามถึงห้ารอบลมหายใจอย่าลืมเขม่าท้องด้วยนะ ระหว่างค้างท่าหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆห้ามกลั้นหายใจนะคะกลั้นหายใจจะหน้ามืดนะหายใจออกค่อยๆวางสะโพกลง เปลี่ยนขาค่ะเอาขาซ้ายพาดที่หัวเข่าขวาเอาตะตุ่มให้อยู่เลยหัวเข่าไปนะอย่าเอาตะตุ่มวางที่หัวเข่าเดี๋ยวจะเจ็บนะคะหายใจเข้า จัดอะไรเมนร่างกายก่อนเนาะส่งแขนขวาข้างลำตัวหายใจเข้าแขนซ้ายจับหัวเข่าซ้ายหายใจออกยกสะโพกขึ้น เอามือดันที่หัวเข่าซ้ายเข้าหากำแพงพร้อมกับยกสะโพกขึ้นและเกร็งหน้าท้องช่วยนะคะ อย่าลืมว่าเราออกกำลังกายช่วยกล้ามเนื้อหน้าท้องนะ เพราะฉะนั้นจะต้องเกร็งตลอดจะได้ช่วยการทำงานของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆยาวๆสักสามถึงห้ารอบลมหายใจค่ะระหว่างค้างท่า หายใจค่อยๆคลาย ทีนี้เหยียดขาขึ้นหาเพดานหายใจเข้าลึกๆพยายามดันสะโพกให้ติด กำแพงให้ได้มากที่สุดนะหายใจเข้าลึกๆแล้วค่อยๆแยกขาเอามือช่วยดันขาทั้งสองข้างให้ใกล้กับพื้นให้ได้มากที่สุดนะเกร็งปลายเท้าช่วยด้วยหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค้างไว้สามถึงห้ารอบลมหายใจ แล้วเอามือ รวบขาเข้าชิดติดกันค่ะ เหยียดขาเข้าหาลำตัวนะหายใจเข้าหายใจออกลึกๆอ่ะเหยียดขาขึ้นหากำแพงแล้วเกร็งปลายเท้าเข้าหาลำตัวขออภัยค่ะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆแล้วค่อยๆตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ